มาตรงนี้โรนัลโดปาดเข้ากลางเอ็มบัปเป้ยิงเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหนิ่งในนิ่ง
โอ้โห ช่องว่างมี
แล้วกุลิตลูกนี้กุลิตยิงยิง
คือทีเรสครับ สุดยอดครับเยี่ยมเยี่ยม TNT Red ครับผม มันเกิดขึ้นแล้วครับ
มาเล่นกิจกันดีกว่าผมว่าเล่นกิจกันดีกว่า กติกาเขาบอกว่ากดครั้งแรก30ครั้งที่2 700ก็ หมดนี่น่าจะ10 ครั้งน่าจะประมาณ 1,500 นะครับประมาณ 1,500 เพราะนี่ก็500 800 1,100 1,100 เท่าไหร่ 1,300 ประมาณ 1,500 ครับ ประมาณ 1,500 ประมาณ 1,500 ผมว่า CP กับสุ่มจังเลยอะ ผมว่าไอ้สมุดมันยังดูดีอยู่ไอ้สุ่มจังนี่ท่าทางจะง่อยจัดเลยเพราะมันอันเดียวเองด้วย ท่าทางจะโง่จัดเลยสุ่มจังนี่ท่าทางจะโง่จัดเลย สุ่มจังกับ SVIP เดียว เพราะสมุดเนี่ยอย่างน้อยคือมันเอาไปแลกได้150 อันเลยแต่ถ้าสุ่มจังเนี่ยแม่งได้แค่ 100M ผมว่าผมน่าจะได้ไม่เกิน 300M ถ้าดูทรงแล้วนะจากไอ้อันนี้นะ อยากรู้ว่าโค้ด10 ดาวเป็นไงเอาออกเลยกัน เอาไงต่อ อ๋อก็เล่นได้เลย ถ้าผมได้ ไอ้นี่ ไอ้นี่ไอ้นี่ เอาแค่อันนี้อันนี้อันนี้3อันนี้เราหยุดเลย ดูฝันอยู่ป่ะวะดูตรงแล้วไม่3อันสุดท้าย <laughs> กี่กระดานคุ้มเหรอครับ ลองดู 1,500 บาทของเรา ขอบคุณพี่ต้นด้วยครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ ไป ชิ้นแรก โอ้โหไม่ขึ้นไป700เลยกูยังไม่ทันสุ่มเสร็จเลย ได้ตังค์มาก่อนเลยกู <laughs> ทุยขาดแคลน ได้อยู่แหละ ฮะ ไม่น่าเกลียดหรอก ไป นี่คือหมดไป100แล้วนะ อ๋อแล้วมันก็ได้อ๋อแต่ละ ตั๋วเอ้ยแต่ตั๋วก็ดีอยู่ตั๋วดีอยู่ตั๋วดีอยู่เราต้องเอาไปรับตังค์อยู่อันนี้มันควรจะแจกสัก 1,000M ว่ะผมว่านะจะแจกหน่อยดิวะ เป็นอะไรวะฮะแจกมา 100M มันจะไปคุ้มอะไรวะ นะ ไป กดไป5 ครั้งวัดดวง โอ้โห CP เซ็ตมาเลยไหมล่ะมึง <laughs> โอ้โห 5,000 CP การ ผมว่าต่อไปแม่งจั่วแน่เลยว่ะกูดูไอ้เนี่ยไอ้สมุดเนี่ย บวก7ว่ะบวก5หรือบวก7ว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ NTG ออกสุดท้ายเหรอพี่ ใช่ครับผมไม่ออกสุดท้ายหรอกไป เออวะจะหมดกระดานอยู่แล้วกู <laughs> เลวานกับโดโดเลยครับผม
A few moments later.
สวัสดีครับผมสวัสดีครับอุ้ยบวก8เรามาละนี่ไงพี่นัตตี้มาทีไง ของจริงว่ะ <laughs> นี่ไงไม่ออกอันสุดท้ายเลย <laughs> โอเคสรุปได้เลยว่า 1,500 ก็คือไอ้การ์ด NTG คืออันสุดท้ายแน่นอนคือคุณ ต้องดวงดีเท่านั้นถึงคุณถึงจะอยู่รอดเป็นผู้อยู่รอดว่ะ <laughs> ไม่งั้นคือคุณไม่อยู่รอดแน่นอนNTG ได้หมดเลย ได้หมดเลยได้หมดเลยก็คือง่ายๆว่า ผมได้ตอเลสมาวิ่งละวันนี้เดี๋ยวเล่นแม่งเลยเดี๋ยวตอเลสเอาแม่งเลยเดี๋ยว ไหนๆก็มาละตอเลสกูนี่ <laughs> บวกไม่ติดก็เล่นแม่งเลยมานี่ได้หมดเลยครับได้หมดเลยได้หมดเลย อะไร มา บวก8โอ้โห เองใครเนี่ย โอ้โหแบกอีกแล้วว่าบวก8ด้วยอ่ะเฮ้ย 5,000M วิลสันมานาฟาใครอ่ะ <laughs> โอ้โหสาได้บวก8นะโอ้โหเสียใจว่ะ LMRM ไม่เอาเน็ตเบ็ดใช้ซอนเลยครับซอนมานี่ ซันโชก็ได้ เปี้ยง โอ้ GR วิ ซาร่า <laughs> เท่าไหร่อ่ะนี่ชูมือมาเลย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ถามจริงๆเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวสรุปยอดก่อนผมได้ประมาณ ผมว่าจะขายได้ประมาณสัก 20,000 อ่ะโอ้ยนี่มัน 24,000 แล้วนี่หว่า 5,000 7,000 เอาง่ายๆประมาณสัก 30,000 นี่ 30,000M แล้วกัน 25,000 แล้วกันนี่ก็ 25,000 แล้วกัน หักค่าภาษีหักราคาที่เราจะขายออกอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณสัก 15,000 ถือว่าคุ้ม 1,800
A few moments later.
ต้องครับขอกระดานสองนะครับพี่ <laughs> ใคร เฮ้ยมันก็ต้องมีบ้างปะโถ นิดหน่อยวะ ตะกี้เราอะไรออกนะอ๋อ กระดานสอง เดี๋ยวถามพี่ต้นก่อนดีกว่า ได้แหละผมว่าได้แหละ ใครสอนคณิต อุ้ยนี่ MC ก่อนเลยว่ะ คุณครูสมศรี ปีแข็งๆนะครับเน็ตเบ็ดครับ เน็ตเบ็ดไปเลย10ขอบคุณพานุด้วยครับดาว50ดวงขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับการ support ครับอย่าลืม supporter นะครับ เดือนแรก99นะครับ ตกวันละ3 บาทเองนะต่อเดือนเองนะตกวันละ3 บาทเองนะขอบคุณวิทย์ด้วยครับ200ดวงยินดีด้วยกับยูเซบวก5นะครับเหลือพี่คนเดียวแล้วสินะ <laughs> ไป support เขาปีก็ได้เสื้อนะครับแอดฟงแอดเฟสในเฟสนะครับผม มีอะไรดีๆนะพี่ ไม่มีเลย โอ้ยได้บวก8เลยว่ะเฮ้ย ถามจริงๆเถอะ เปิดแม่งเลยปะ <laughs>
A few moments later.
มือต้าเป็นไงฟุกอาต้าฟุก <laughs> พี่เนี่ยไม่ฟุก <laughs> เพราะมันแตกมันเลยไม่ฟุก เฮ้ยไม่เอาตั๋วนะ6 8โอ้โหแม่งล็อกกูแล้ว เอาไป เอาไปเลยจบไป มันคิดเยอะ ไอ NTG นี่เอาดีไหมนี่ ถ้าทุกคนดูว่ะ500 กับ 10,000 คุ้มจริง Champion Pass อะครับ โอ้ Champion Pass ผมไม่เคยคำนวณเลยดิว่าได้ประมาณเท่าไหร่ดิ โอเค เท่านี้แหละ แต่ดูว่าการที่2ได้เท่าไหร่ มาเปิดดิอะเอายังได้มากกว่าเดิมดิสวัสดีครับมองสวัสดีครับสวัสดีครับ อุตส่าห์อัพ หัวร้อนเลยว่ะ VMC ว่ะ คานเซโลเหรอ หัวร้อน RCM <laughs> ช่างทำร้ายจิตใจ ผมว่าอนาคตสมุดสีอัตัวนั้นขอให้เป็นงั้นแล้วกัน พูดหงิดเลย เฮ้ยเดลีแล้วเหรอ บวก4ดูทรงละ รอบนี้ไม่น่าไหวว่ะทุกคนเอาตรงเลยนะ ตู้115ยูโรสกายคือยังไงครับ คือยังไงเอ่ย ไป สวัสดีครับพี่เนมสวัสดีครับสเตอร์ลิงว่ะบวก7ไป บวก6อีกไหม 500M เราเพิ่งได้มา 2,500 เองนะเนี่ย ซับ1 ปีได้เสื้อครับสวัสดีแจมนะครับ อุ้ย นี่บวก7โอ้ย โอ้ถ้าบวก7ก็น่าจะดีอยู่ ใครเนี่ย ฟิซ่า 1,100เหรอกระดานนี้เลย แต่ 1,500แล้วกัน ขั้นต่ำ 1,500 ขอ top หน่อย เฮ้ย BOE สวยอยู่ ใครอ่ะ FT บวก8ไหม ลืมไป เฮ้ย ใบนี้ผมอาจจะได้กุลิตก็ได้ ฮะอย่ามึงอย่ามาทีซีนะ <laughs> รู้สึกผิดต่อพี่ต้นยังไงก็ไม่รู้เนาะกระดานแรกยังพอสูไถ ก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไปมีรวย <laughs> ให้กูได้ลุ้นหน่อยดิเพื่อน <laughs> เลิกอย่าไปเติมมันนะ <laughs> การที่สองไม่ต้องไปคิดราคาแล้วกัน ปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นแหละการที่สอง <laughs> เอาเป็นว่าเจ๊งเอาเป็นว่าเจ๊ง จบเจ้าไม่แล้วหรือ
Alone inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause I wanna know, I swear I should go, no, I don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go, 'cause you know I will stay around. So let me know where to go. So let me know where to go. I wanna find you.